กลับมาอีกครั้งกับช่วงเปิดตู้ไป
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって。
ดูจากลักษณะแล้ว น่าจะเป็นเอามากอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับ cee zaa เอาแหละเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปิดตู้ไปรษณีย์ EP 4 ต่อจากครั้งที่แล้วเมื่อนานมาแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่จะผม โอ้ลิ้นพันกันเลยทีเดียวเชียวเห็นท่าแล้ว ก่อนที่ผมจะเซ็น unit แจกให้กับเพื่อนๆนะครับผมจะต้องแจก unit ที่เคยตั้งคำถามไว้ในเปิดตู้ไปรษณีย์ EP 2 นะครับผมเพื่อนๆและ EP 3 เนี่ยก็มาเซ็น unit ใช่ไหมส่วน EP 4 นี้ ใช่ไหม EP 4 ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเราจะมาเซ็น unit ที่เพื่อนๆส่งกันเข้ามาพร้อมกับแจก unit ที่เคยสัญญาไว้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยเงิน 36,000 คิดว่าน่าจะพอสำหรับการแจก unit ให้กับเพื่อนๆน่าจะหมดไปสักประมาณ 20,000 แล้วก็เซ็น unit ให้สัก150 ตัวน่าจะได้โอเค let's go
2 hours later.
ครบสักทีครับผมแต่งานนี้เหลือ 1877 นะครับก็น่าจะเซ็น unit ให้กับเพื่อนๆได้อยู่ครับคิดว่าน่าจะเซ็นให้หมดแหละนะครับเพราะว่านานๆทีเราจะมาเปิดตู้ไปรษณีย์นะครับผมจริงๆแล้วคอนเทนต์นี้เราจะต้องทำการล้างตู้ไปรษณีย์ก่อนเกมอัปเดตนะครับพอเกมอัปเดตปุ๊บเพื่อนๆจะได้ส่ง unit ใหม่มาให้ผมเซ็นทันทีแต่ปรากฏว่าไม่ค่อยจะมีเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยเหมารวมกับการแจกของรางวัลไปด้วยเลยนะครับเพื่อนๆฝากเตือนเอาไว้อีกหนึ่งอย่างครับผมช่วงนี้มิจฉาชีพระบาดอีกแล้วนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะส่ง unit ให้ใครเซ็นเนี่ยตรวจสอบดูดีๆตรวจแล้วตรวจอีกอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าหากมั่นใจแล้วก็ไม่ต้องส่งนะครับแนะนำส่งผ่านไปรษณีย์จะดีกว่าครับผม มาเริ่มเซ็น unit กันเลยดีกว่าครับผมจริงๆการเซ็น unit ไม่มีอะไรซับซ้อนมากแค่เราทำแบบนี้ Ctrl C จากนั้น Ctrl V แล้วก็เลือก unit ที่เขาส่งมากดส่งกลับไปแค่นี้จบแล้วนะครับแต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าครั้งเก่าๆที่ผ่านมาหรือว่าครั้งก่อนๆเนี่ยผมเซ็น unit ให้ด้วยวิธีการจดรายชื่อที่เพื่อนๆส่งมาใส่เศษกระดาษนะครับผม แหม่ ทำไม partner คนนี้ฉลาดขนาดนี้ครับผม เขาก๊อปปี้ได้เราก็ไม่รู้เพิ่งรู้นะครับจริงๆมีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกมานะผมถึงเพิ่งรู้ด้วยนะครับผมเขาส่งอะไรมาให้ ghost ใช่ไหมโอเคเราก็กดรับมานะครับทีนี้เราก็ส่ง ghost กลับไปคืน ghost อยู่ไหนเอ่ย ghost อยู่นี้ นี่ครับโอเค1คนครับช่วงนี้ราคาของขึ้นหนักมากผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวก็คงเจอของถูกนะครับปรากฏว่าออกเข้าใหม่เปลี่ยนหลายๆห้องทุกเวลาเลยเพื่อนๆเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเนี่ยราคาของขึ้นหมดเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะอีเวนต์ก็ได้นะครับผมอีเวนต์ก็มีส่วนเหมือนกันนะพักหลังๆมานี้เวลาเขาฟาร์มไข่ได้ใช่ไหมไข่อีสเตอร์เนี่ยเขาไม่แลกกล่องกันเขาไปแลก gem เลยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่มี unit น้อยไม่ต้องส่งมานะครับผมเพราะการเซ็น unit ให้แต่ละครั้งของผมเนี่ยใช้เวลานานมากๆบอกเลยนะครับคนที่เคยส่ง unit มาจะรู้ดีนะครับผมบางคนรอเป็นเดือนหลายเดือนก็มีกว่าจะได้ unit กลับคืนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆมี unit น้อยต้องการจะใช้งานด่วนๆเนี่ยยังไม่ต้องส่งมานะครับไว้มี unit เยอะเมื่อไหร่นะครับแล้วไม่ได้ใช้งานแล้วอยากจะส่งมาให้ผมเซ็นเนี่ยโอเคค่อยส่งมาแบบนั้นจะดีกว่านะครับมีการระบุชื่อมาด้วยนะครับผมส่งที่ เขาก็มีชื่ออยู่แล้วนะไม่รู้ว่าจะระบุมาทำไมกลัวผมลืมใช่ไหมโอเคส่งกลับให้ได้คนเดิมแน่นอนนะครับผมเนื่องจากว่าผมก๊อปปี้วางเอาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็กดรับมาติด cooldown โอเคต่อไปเป็นอัปเกรด Titan Cinema Man เรามาถึงครึ่งทางแล้วครับผมเพื่อนๆตอนนี้ผมเหลือกันอยู่ 5,000 กับ unit อีก 53 ตัวนะครับผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย unit เซ็นเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับ CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้มีสุ่ม ID ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจแอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ1,600 สุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี post office ในคลิปต่อๆไปอีกนะครับเพื่อนๆแต่คงจะอีกนานเลยแหละกว่าผมจะเก็บเงินฟาร์มได้นะครับ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับผม Spider TV กดรับมาเอ๊ะทำไมพักหลังๆรู้สึกว่ามี gem ค่อนข้างเยอะนะครับที่เพื่อนๆส่งมาเนี่ยแล้วก็เป็น unit ใหม่ unit เก่าๆหมดแล้วนะครับผม unit ใหม่หมดเลยน่ารักมาก Camerawoman and 1 gem ก็มานะครับว้าวตัวโหด2ตัวติดนะครับผมเพื่อนๆ Titan Coverman กับ Mech Bunny Titan นะครับ Mech Bunny Titan เนี่ยเหมือนผู้พัฒนาเขาจะมีการปรับอีกแล้วปรับในรอบที่3นะครับเพราะเมื่อคืนนี้คุณอีวานเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเพื่อนๆแล้วก็มาอัปโหลดรูปให้ดูในช่อง partner นะครับผมมีการแจ้งว่ามีการปรับเจ้า Mech Bunny Titan เนี่ยให้รัศมีการโจมตีมันค่อนข้างเข้าเป้ามากกว่าเดิมนะครับจากที่ตอนแรกอ่ะเขาปรับมาดีแล้วนะปรับให้มันดีกว่าเดิมอีกขั้นหนึ่งนะครับผมแต่ไม่ได้แจ้งให้ทราบใน Discord ช่องทั่วไปนะเขาแจ้งเฉพาะ partner นะครับผมลองเข้าไปอ่านดูนะเพื่อนๆ Titan Coverman ผมมีกี่ตัว มี 1 ตัว เดี๋ยวจะต้องซื้อเก็บไว้ด้วยนะครับสำหรับ unit ตัวนี้เท่าที่ผมดูและน่าสนใจนะครับผมราคาน่าจะขึ้นไปอีก หลังจากที่ผู้พัฒนาเอาอีเวนต์นี้ออกไปนะครับผมความสามารถเขาเนี่ยใช้งานได้ดีเลยเพื่อนๆ ส่วน Mech Bunny Titan นะครับผมจะต้องกดรับมาก่อน เพราะไม่มีนะครับขายทิ้งไปตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มา <laughs> ซื้อมาแพง แล้วก็ขายได้กำไรด้วยนะ ผมได้เชฟนะครับผมพอผมขายเชฟไปเพื่อนๆ ปรากฏว่าราคาขึ้นอีกนะครับผมแหมดวงผมนี่แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราขายได้กำไรแล้วนะครับผมได้กำไรน้อยดีกว่าขาดทุนนะครับ 39.6K โอเคอยู่จำนวนการออกก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมอยู่ระดับกลางๆ คิดว่าอีเวนต์สิ้นสุดก็น่าจะแตะประมาณหลักแสนนะครับเพื่อนๆสำหรับ unit ตัวนี้นะ 100,000 ไม่เกิน 200,000 น่ะผมเดาหมดครับผมเพื่อนๆ ไม่ใช่ unit หมดนะ เงินผมอะหมดแล้วนะครับ เกลี้ยงเลย 36,000 ที่สะสมมาจากวันนั้นหายในพริบตาเพียงแค่ไม่กี่นาทีในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆ หมายถึงว่าผมตัดคลิปเหลือแค่ไม่กี่นาทีที่เพื่อนๆเห็นแต่ความเป็นจริงคืออัดไปหลายชั่วโมงมากๆนะครับผมมาดูกันหน่อยซิว่ามีใครส่งอะไรมาให้บ้างนะครับที่เหลือเนี่ย เอ๊ะ รู้สึกว่าเหมือนมีการดัน unit ใช่ไหมเพราะเมื่อกี้นี้เท่าที่เราดูเนี่ย Camerawoman เนี่ยอยู่อันดับบนๆนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เซ็นให้เลย คนเดิมผมจำได้1 gem เนี่ย ไม่แน่ใจว่าในส่วนของตรงนี้เขานับจากอะไรนะครับ นับจากตัวอักษรก็ไม่ใช่ นับจากคนแรกที่ส่งมาก็ไม่ใช่อีกนะครับ อันนี้งงมาก เหลือ Engineer มีกล่องด้วย โอ้โห น่าเสียดาย อดเซ็น Engineer กับกล่องนะครับเพื่อนๆ unit ใหม่ๆเพียบเลย เกเร เกเรอะไรเนี่ยฮะคือเอียงนะครับ อัปเกรด Titan Cinema แล้วก็มี Leprechaun กับกิจโอเค ไหน ๆ เราก็พูดถึงเรื่องราคา unit นะครับ มาแวะดู Trading Plaza สักนิด โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆทุกคนพร้อมใจกันขาย อ๋อ ไม่ใช่คนเดียวขาย 80 จะออกไหมในวันนี้ 80 แพงไปนะครับผม แต่ว่าราคา unit ขึ้นจริง ๆ นะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ สังเกตพวก unit ที่มีความสามารถ OP เมื่อก่อนเนี่ย ราคาไม่ขนาดนี้นะครับผม Corrupted 65K เลยเหรอ มีลายเซ็นถึงเหรอ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า Leprechaun Cameraman จากที่เมื่อก่อนเนี่ยราคา 200 ไม่ถึง 200 นะครับ ตอนนี้ดีดขึ้นมาเป็น 300 400 แล้ว เออ จู่ๆราคาของก็ขึ้นแฮะ เหมือนทุกคนพร้อมใจกันขึ้นมากอะ่ะ